สิ่งที่คนไทยส่วนใหญ่รับรู้กันโดยทั่วไปสำหรับชื่อกรุงเทพมหานครก็คือเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยที่มีชื่อยาวที่สุดในโลก ซึ่งมีจำนวนตัวอักษรถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ตัวอักษร โดยชื่อเต็มๆก็คือ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์ ชื่อกรุงเทพมหานครเต็มๆนี้ได้รับพระราชทานนามจากรัชกาลที่หนึ่งเพื่อเป็นมงคลนาม ในวรรคสุดท้ายที่ว่าสักกทัตติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์ ซึ่งแปลว่าพระอินทร์ประทานให้พระวิษณุกรรมเป็นผู้สร้างกรุงเทพมหานคร เมื่อได้รับรู้ความหมายก็ยิ่งทำให้เกิดความเข้าใจว่าพระวิษณุกรรมนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งถึงขนาดพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงนำชื่อพระวิษณุกรรมมาใส่ในวรรคสุดท้ายของการพระราชทานนามเมืองหลวงของเราที่มีอายุกว่า สองร้อยสี่สิบ ปีมาตั้งแต่แรก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งในการรับรู้เรื่องราวนี้